สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ผมพูดเกริ่นเอาไว้ถึงเรื่องราวของความสุขแล้วก็ความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจ Giffarine ไม่ทราบว่าทั้งคู่ตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง ผลงานหรือผลตอบแทนที่ได้รับจาก Giffarine ได้รับอะไรไปแล้วบ้างครับพี่สาวพอจำได้ไหม
อืม
หลักหมื่นอ่า
อ่า
อ่า
หลักเดือน
ได้รับอืม
เดี๋ยวช่วยกันพูดได้นะครับอ่า
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า
อ่า
อ่า
อ่า ความเป็นจริงอาจารย์ไม่เคยคิดแต่ทุกวันนี้ Giffarine ให้มากกว่าสิ่งที่เราคิด
ครับ
Giffarine เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราจะเดินต่อไปได้สร้างคนและสร้างอนาคตได้จริงๆรายได้จากเมื่อก่อนแค่นั้นผมทำราชการมายี่สิบกว่าปีได้เดือนละหมื่นกว่าบาท
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่นี้เข้ามาไม่เท่าไหร่หลัก ห้าหลักทุกเดือนอาจารย์ที่สำคัญท่องเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ทุกครั้งที่มีการแข่งขัน
แฟนตาสติก
ครับ
แวนติกทุกครั้งอาจารย์ทุ
รอบ
อ่าเราไปที่ไหนมาแล้วบ้างฮะ
กรอบ ไป
สิงคโปร์
สิงคโปร์สองรอบ
สิงคโปร์ ครับ
ฮ่องกง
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 ไปหนึ่ง
เกาหลี
เกาหล
เกาหลี
ี
ปักกิ่ง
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 ญี่ปุ่นที่ผ่านมานี่จะไปอังกฤษครับอาจารย์
ญี่ปุ่น โอ้โห
อืม
มันเป็นคุณภาพชีวิตที่เป็นกำไรมากๆเลยทีเดียว ครับ ไป
แต่ว่าถ้าอาชีพอื่นมีตังค์ไม่รู้จะไปทำไมไปที่ไหนเขาไม่รู้แต่ที่นี่ตามมาขอให้ได้
ครับ
รายได้มาจากในครอบครัวแต่ผลตอบกลับมามันเยอะมากกว่าที่เราคิดอาจารย์
ครับ ครับ เรา เรา เรามองตรงนี้ ทีนี้ถามเรื่องแรงบันดาลใจในการทำงานบ้าง ว่าคนอยู่ในพื้นที่ภาคใต้อาจจะต้องใช้แรงบันดาลใจตรงนี้มากกว่าคนอื่น แรงบันดาลใจของทั้งสองท่านวันนี้เกิดจากอะไร และทำไมถึงสามารถที่จะทำงานอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่ท้าทายในภาคใต้ได้ครับ
ก็เกิดจากลูกอะค่ะ
ครับ
คืออยากให้อนาคตกับลูกเรื่องการเรียนแต่ถ้าเราไม่ทำ
ครับ
Giffarine เราก็เห็นหนทางที่มันริบหรี่ เพราะรายได้จากเมื่อก่อนที่มันก็แบบเดือนชนเดือน
อืม ครับ
แต่พอมาทำ Giffarine เอ่อลูกจะเรียนพิเศษ ลูกจะได้คอมพิวเตอร์
ครับ
คือเราสามารถให้ลูกได้
ครับ พูดถึงตรงนี้ลูกก็เป็นแรงบันดาลใจของเรา แล้ว แล้ววิธีคิดแบบนี้มันทำให้เราอยู่กับสถานการณ์ทางภาคใต้ ได้ดีใช่ไหมครับ เพราะทราบว่าภาคใต้เองขยายงานเป็นไงสนุกมากไหมฮะ
แต่
ค่ะ ตื่นเต้น
<laughs> ยังไงบ้างฮะ
ขอย้อนนิดหนึ่งอาจารย์ เมื่อตอนแรกใหม่ๆผมกลับค่ำๆลูกบอกว่าพ่อกับแม่ทำไมกลับค่ำทุกวัน
อ่า ฮะ
พอณปัจจุบันนี้อาจารย์พ่อแม่ไม่ไปหายอดหรือวันนี้นี่คือแรงบันดาลใจได้แรงผลักไปอาจารย์
เออ ครับ อืม ลูกถามละ ฮะ ทั้งนั้นที่ไปภาคใต้ก็อยู่ในบรรยากาศที่ท้าทายด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เจอเหตุการณ์อะไรที่ตื่นเต้นบ้างไหมฮะ
เหตุการณ์ที่ตื่นเต้น
ฮะ
หลายครั้งอาจารย์ สองทุ่มกว่าผมอยู่ที่ทันอยู่มัด
ฮะ
แต่แถวกานุคาริซาอาจารย์คิดดู ผมคิดเสียว่าผมไปตรงไหน ไม่มีใครทำอะไรของ Giffarine คิดว่าเราไปดีไปให้โอกาสกับเขาพระสุพรรณคุ้มครองอยู่
อืม
ผมไปช่วยลูกทีมที่ปานาเระ ตรงนั้นอาจารย์เอ้ยเส้นสีแดงสุดๆวันนั้นเป็นวันละหมาด เพื่อนบอกว่าก็เป็นอาจารย์ ตอนช่วงละหมาดอย่าไปนะอย่ากลับก่อนจากสายบุรีจาก ปานาเระมายะลาก็ร้อยกว่ากิโลอาจารย์
อืม
ผมก็รู้แล้วว่าทำไมไม่ออกช่วงนั้น ผมก็ถามทำไมล่ะก็บอกว่าถ้าออกช่วงนี้เป็นคนไม่ใช่ที่นี่แน่นอน
อืม
พอละหมาดเสร็จสักพักผมออกผมผ่านมาวัดสำเภาเชยผ่านมัสยิด ผมกลับรถมาประมาณตีสิบอาจารย์กลางคืน
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม ผมมองตรงกระจกสองดวงที่ขี่ตามหลังผมมาเป็นมอเตอร์ไซค์ผมบอกภรรยาบอกว่าเดี๋ยวนะดูจังหวะให้ดีแล้วเปิดประตูลงข้างริมถนนแล้วลงเข้าไปสักร้อยเมตรแล้วเดินคู่ขนานไปกับถนนผมจะไปรับข้างนอกแล้วโทรศัพท์โทรกันมากลับไปสักพักผมปล่อยคันเร่งบ้างเหยียบบ้างตามหลังมาสักพักหนึ่งอาจารย์ มันเลี้ยวเข้าอุ้ยปลอดภัยแล้วเว้ย
อืมมันก็เป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะเราไม่รู้ว่าใครจะตามเรามา
ใช่ ตื่นเต้นอาจารย์ตื่นเต้นไม่รู้ใครต่อใครมันต้อง
ครับ
ต้องอยู่
ก็ต้องมีสติและก็คอยระมัดระวังตัวอยู่ตลอดนะครับ
สติ ใช่ ทำอยู่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนต้องทำตัวเหมือนสับปะรดอาจารย์
เป็นไงฮะทำตัวเหมือนสับปะรด
ตารอบหัวครับอาจารย์
อ๋อ พยายามเป็นคนช่างสังเกต
ใช่ครับ
ครับเป้าหมายต่อไปที่เราวางไว้สำหรับการทำงานและก็เป้าหมายในชีวิตส่วนตัววางแผนไว้ยังไงบ้างฮะเป้าหมาย
เป้าหมายก็คิดว่า สักปีห้าแปด จะปรับตำแหน่ง Exclusive
ครับ
ค่ะ
นั่นคือเป้าหมายในการทำงานของเราแล้วก็เป้าหมายในชีวิตส่วนตัวเราบอกจินตนาการไหมว่าครอบครัวของเราจะต้องไปยังไงทางไหน คิดยังไงไว้บ้าง
คิดว่าอาจารย์ว่าครอบครัวของเราทักวันหนึ่งดีขึ้นตามลำดับทุกวันและทุกเวลาทุกนาทีที่เราคิด
ครับ
และลงมือทำจริงจัง
ครับ
อนาคตข้างหน้าไม่รีบดีแน่นอน จากที่มาใหม่ๆได้รถมอเตอร์ไซค์มีรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆอยู่คันหนึ่งหลังจากนั้นตอนนี้มีรถเก๋งมือสองมีรถป้ายแดงสี่ประตูมีรถมอเตอร์ไซค์ซื้อให้
อืม
เพิ่มอีกสองคัน
ลูกทุกสิ่งทุกอย่างและเป้าหมายต่อไปไม่หยุดนิ่งอาจารย์เดินต่อชีวิตนี้อยู่กับ
อืม
Giffarine อาจารย์
ครับ มาถึงวันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ช่วยเป็นกำลังใจแรงใจสนับสนุนให้เราเดินทางมาถึงความสำเร็จตรงนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณอันดับแรกคือหนึ่ง upline upline สำคัญที่สุด
ครับ
ถ้า upline ไม่เปิดโอกาสวันนี้ผมชีวิตครอบครัววันนี้ก็ไม่มีโอกาสวันนี้และที่สำคัญถ้า upline ไม่มาเปิดวันนั้นไม่มาเปิดใจให้โอกาสกับผม
ครับ
ลูกใต้ล่างก็ยังไม่มีโอกาสเหมือนกัน
อืม
ต่อไป คณะผู้บริหารของบริษัท Giffarine ทุกท่าน
ครับ
ขอบคุณคุณหมอที่ได้สร้าง Giffarine ให้กับทุกๆคน ที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส
ครับ
แต่คนไม่มีโอกาสเข้ามาหมอสร้างทุกคนเหมือนหมอบอกว่าความภูมิใจของของดิฉันวันนี้ได้ทำให้โอกาสคนไทยหลายแสนคนที่มีกำลังใจจะเป็นคนดี
ครับ
และ เจ้าหน้าที่ศูนย์ทุกศูนย์บริการทีมงานทุกสายที่ให้การชี้แนะให้ความคิดให้คอยช่วยเหลือแรงสนับสนุน
ครับ
ทุกสิ่งอย่างที่ได้เดินมา ถึงทุกวันนี้อาจารย์
ครับ พี่สาวอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรอีกไหมฮะ ถ้าอยากจะแนะนำนักธุรกิจมือใหม่ อ่า ถ้าเกิดเขาก้าวเข้ามามือใหม่เลย อยากจะแนะนำอะไรเขาบ้าง
ก็
ให้เริ่มต้นยังไงบ้าง
ให้ ให้เริ่มต้นจากที่ว่าเหมือนครั้งแรกที่เราอยากจะทำอ่ะ
ครับ
แล้วไปทำให้ต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่ข้างหน้า
ครับ คือการทำต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บางคนเขาเริ่มต้นแล้วเขาไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่
ไม่มั่นใจอาจารย์แม้แต่โกดตาจูปิเตอร์ขึ้นมายังก้าวหน้าถอยหลังถอยหลังก้าวหน้าก็ไม่มั่นใจก็ไม่มุ่งมั่นให้จริงจังไม่ทำจริงจัง
ฮะ ครับ
จะอาชีพไหนก็แล้วแต่อาจารย์ถ้าทำจริงจังเมื่อไหร่อาชีพนั้นจะสำเร็จ
อืม นะครับ
แน่นอน
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการต่อสู้จะสังเกตเห็นว่าสามีภรรยาคู่นี้ลองมาหมดแล้ว เป็นเจ้าของกิจการมาหลากหลายรูปแบบ กลัวที่สุดคือกลัวการลงทุน แต่ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จกับ Giffarine เนื่องจากไม่ต้องลงทุนเลยมีแต่กำไรอย่างเดียวนะครับ ยังไงรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับครอบครัวทุกๆครอบครัวนะครับ ที่กำลังต้องการที่จะสร้างทั้งความสุขและก็ความสำเร็จรวมถึงความมั่นคงด้วย ครั้งต่อไปแขกรับเชิญในรายการของเราจะเป็นใคร แรงบันดาลใจดีๆจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามกันครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ